ขอให้ทุกพระองค์นี้ ทรงปราศจากโรคา อาพาธทั้งปวง พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
ไม่ต้องเคยขมกรรม เดี๋ยวจะนำโดยผู้นำทางจิตวิญญาณโดยอาจารย์สมศรีใจมาครับ แนวนี้ก็โอเคเพราะปกติมันอะไรเยอะแยะนั่นก็จะแบบเรียบง่ายไม่มีอะไรเลย นำขมากรรมด้วยจิตวิญญาณนะครับ ฝั่งทางซ้ายคือให้เทพเทวดา นะครับ เพราะว่าพญายมราชเนี่ยผมต้องถวายท่านอยู่แล้ว
ครับ1 2 3ครับ ขออนุญาตทุกท่านขยับขวามือนิดนึงนะครับ โอเคครับ ได้ครับ ขออนุญาตกล้องกลางนะครับ โอเคครับขอบคุณ
พื้นที่อุตรดิตถ์น้ำท่วมหนักอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ พี่ๆกู้ภัยเอ่ย ก็เอาประชาชนออกจากบ้านแล้ว แต่ปัญหาคือบ้านถล่มค่ะจะดูแลในแต่ละพื้นที่แบบไหนนะคะ ตอนนี้ก็ดูแลพื้นที่น้ำท่วมอยู่หลายจังหวัดพร้อมๆกัน
ขณะนี้ ได้เวลาอันเป็นมหามงคลแห่งฤกษ์แล้ว ขอกราบเรียนเชิญ ท่านส่งให้อาจารย์ลูก ธรรมา บูชามหา โภควาโหติโรกนา ทางอาสัมพุทโธ ภควาพุทธังภควันตังอภิวา เท มิสวาคาโตภควตา ธัญญาอุปริธาภูสามหิได้ทรงแท้ พระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอัญชลีอภิวันทนาการซึ่งพระธรรมพระโอฬารอุดมเลิศจงคุณอันประเสริฐแก่หมู่สัตว์ผู้เชื่อถือแล้วนำไปปฏิบัติดำเนินการ พระนเรศวรมหาราช องค์พระพี่นางสุพรรณกัลยา องค์พระเอกาทศรส องค์พระเจ้าอู่ทองที่สร้างกรุงศรีอยุธยา องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช องค์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ท้าวสักกะ เทวาธิราชเจ้า อันศักดิ์สิทธิ์ข้าพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
กล้องรูปหนึ่งนะครับอาจารย์ครับขออนุญาต
พระเจ้าตากสินมหาราช แห่งองค์สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชซึ่งสถิตณทิพยพิมานมาศ เมืองแมนแดนสวรรค์ ขอน้อมถวาย พระราชกุศล พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และพระบรมราชินีนาถ ขอให้ทุกพระองค์นี้ ทรงปราศจากโรคา อาพาธทั้งปวง พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ พระชนมพรรษา อายุยิ่งยืนยาว ทรงเป็นพระมิ่งขวัญ หลักชัย ของประสบนิกรชาวไทย มีความเจริญรุ่งเรือง วัฒนาถาวร อยู่คู่ประเทศไทย และคู่โลกมนุษย์ตลอดไป เพื่อเป็นเครื่องชี้นำทาง
ต้องต่อบันไดไหมขนาดนี้แล้วอะขย่งขนาดนี้แล้วอะ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ว่าเวลา จะผ่านไปนานเพียงใด คุณงามความดีของทุกๆท่าน ยังคงจารึก ไหว้ฟ้าขมาดิน หากเกิดความบกพร่องผิดพลาดประการใด ลูกขอกราบขอขมากรรม และขอน้อมรับเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข พระราชทานอภัยโทษอภัยทาน ให้ลูกอย่าได้ติดกรรมใดๆไปด้วยเถิด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอรหันตเจ้า ที่พ่อพราหมณ์ สันติได้อัญเชิญมาแล้วนี้ทั่วภูมิพิภพจบจักรวาล